สวัสดีครับ ผมโก้เยาวราชนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำของดีของวัดสามงามนะครับ วันนี้จะแนะนำพระศรีแสลงแงงครับ ของวัดจะมีแบบพกพา มีแบบผ้ายัน มีแบบผ้าห่อศพนะครับ สมัยก่อนตอนที่ผมไปวัดนะครับ ผมก็ไม่รู้หรอกครับว่าพระศรีแสลงแงงคืออะไร ครับผมก็ ไม่ค่อยได้เช่าบูชาพระศรีแสลงแงง เพราะว่าผมก็จะชอบกุมารนางกวักชูชกอะไร แล้วก็พระเครื่องหลวงปู่แย้มมากกว่าครับ จนน้องน้องเบลเขาก็บอกว่าพี่พระศรีแสลงแงงนี่ศักดิ์สิทธิ์มากเลยนะครับ ไปทางเมตใช้พุทธคุณไปทางเมตตาแคล้วคลาดคงกระพันนะครับ พี่ลองเอาไปบูชาดูสิ ผมก็เลยเออลองดูสิผืนละร้อยออกจากวัดเช่ามาผืนสีแดง แล้วก็บนด้วยเหล้าขาวไข่ต้ม ผมก็เอามานะด้วยความอยากรู้ว่าเป็นยังไงก็เอามาพกติดตัวมันก็ดีนะครับ แคล้วคลาดเมตตามหาเสน่ห์ใช้ได้หลายอย่างบนด้วยเหล้าขาวไข่ต้ม แล้วก็ผมก็ได้เช่าที่ทำจากผ้าห่อศพเจ็ดเสาเจ็ดอังคาร ที่ตายโหงตายตายวันเสาร์เผาอังคาร ไม่ใช่เจ็ดเสาเจ็ดอังคารนั่นนั่นนั่นคือการปลุกเสกกุมารตายวันเสาร์เผาอังคาร ผ้าห่อศพ ผมก็มาเป็นของขลังที่หายากนะครับ ผมก็ได้มาไม่เยอะหรอกครับ ก็เวลาบูชานะฮะเราก็จะมีคาถาใบฝอยครับ แบบนี้ครับ ท่องตามนะครับ ท่องนะโมสามจบตามด้วยปัญจมาเลมจะมะมะพระศรีชนายจิตตังพินิโสจิตตังพินิเมงรังสังวิโตหุมังนะพะมะอะอุนะครับ แล้วก็บนด้วยเหล้าขาวนะเทใส่แก้วก็ได้ครับ หรือใส่หลอดนะฮะแล้วก็ฉีด ผมว่านะครับ ในยุคนี้ไม่มีใครทำได้ศักดิ์สิทธิ์เท่าหลวงปู่แย้มนะครับขลังมาก เมตตามหาเสน่ห์ เข้าสถานบันเทิงเริงรมย์เข้าสถานอโคจรคุ้มครองเราได้หมดนะครับ เพราะว่าบางทีเราใส่พระแขวนพระอย่างเงี้ยเข้าสถานอโคจรก็ไม่สามารถคุ้มครองเราได้นะแต่ถ้าเป็นพระศรีเจริญแงงนี่ทุกสถานที่ได้หมด แล้วท่านก็เด่นด้านเมตตาแคล้วคลาดคงกระพันฮะก็ยังไงก็ถ้าใครอยากได้บูชานะครับ ก็ลองติดตามผมนะครับ แล้วก็เข้าเพจกลุ่มผมเพจผมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ สวัสดีครับ